ช่วงนี้บริษัททุกบริษัทเริ่มประกาศงบ คิว สี่ กันแล้วนะครับ ทุกครั้งที่ประกาศงบแต่ละ คิว เนี่ยก็จะเกิดปรากฏการณ์ เฮ้ย งบดีหุ้นร่วง งบแย่หุ้นเด้ง เฮ้ย มาอะไรเนี่ย
เออนะฟังดูแปลกๆใช่ไหม
เออ
ก็งบก็งบดีแล้วดีกว่าตกลงมึงร่วงทำไม
เออ
เออใช่ไหม
หรือว่าเขาจะไอ้นี่จานข่าวดีให้ขายข่าวร้ายให้ซื้อ
ไม่ <laughs>
<laughs>
เอออย่ามาดูนะครับก็คือแล้วบางทีพองบงบแย่ดันเด้งเว้ย
เออ นั่นนี่
ราคา เออไงก็เลยเป็นคำถามที่มาของเพื่อนๆพวกเราหลายคนว่าแบบนี้แสดงหุ้นมันมันมีอะไรมีเลสในอะไรหรือเปล่านะครับ
เออแล้วเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นปีละสี่ครั้ง
เออทุกๆทุกๆไตรมาสแหละจะเจอแบบนี้ครับ
ใช่ครับ
ก็จะมีสถานการณ์แบบนี้
อืม
งั้นพวกนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงทำไมเป็นอย่างนั้นแล้วก็ไม่ได้เป็นเฉพาะประเทศไทยนะเป็นทั่วโลกที่นี้
อือฮึ เออ
เออเป็นกันทั่วโลกเลยอ่าเรามาดูตัวอย่างดูตัว
อ้าวเป็นบ้ากันทั้งโลกเลยเหรอ <chuckles>
เออมาดูตัวอย่างนะครับ
ครับ
อ่ะก่อนดูอย่าลืมนะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันนะครับ
อ่ะครับ ก็ใครที่อยาก เอ่อ รู้ว่าเรื่องหุ้นเป็นยังไง อยากพูดคุยกับเราก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ
เรามาดูตัวนี้ก่อนวีคที่แล้วมีการประกาศผลประกอบการของตัวนี้นะครับตัวนี้สองตัวยกจากยกตัวอย่างมาสองตัวนะ
เอส เอ็ม พี ซี
เอส เอ็ม พี ซี นะวีคที่แล้วพอประกาศเป็นแบบนี้เลยทีนี้
อ๋อ
นะพร้อม volume เลยเทมาพร้อม volume เลยเห็นไหมแต่ผลประกอบการของ เอส เอ็ม พี ซี คือกำไรพุ่งพี่นิก
อ้าว
เป็นหุ้นที่ปันผลสูงด้วยนะตัวนี้นะ
ครับ
กำไรพุ่งแล้วราคาเป็นไงครับ
อือฮึ
พุ่งเป็นดาวตกเลยเหมือนกันนี่
<chuckles> พุ่ง พุ่งสู่เมรุเลย <chuckles>
เออ กำไรพุ่งราคาร่วงลงมา เอส เอ็ม พี ซี เนี่ยเอ่อไม่แน่ใจว่าเคยเจาะพื้นฐานให้ดูบางอย่างเป็นหุ้นสายพวกผลิตพวกถังแก๊สนะครับตัวนี้ครับ
เอ้ยยังยัง ยัง ยัง
คร่าวๆนิดหน่อยนะ
ครับ
ตัวนี้นะ
ก็เมื่อกี้เห็นพี่บอยเขาออกมาขอโทษ เอฟ ซี เขาแล้วนะครับ แต่ไม่ได้ขอโทษลุงคนนั้น
<laughs>
<chuckles>
นะพี่บอยนะยวนยวนไม่น่าขอโทษเออ
เออ เออ <chuckles>
<laughs> นี่ผลประกอบการคือปิดงบสิ้นปีไปเรียบร้อยแล้วนะครับรายได้รวมเป็นไงพี่นิก
อือฮึ อือฮึ
ปีที่แล้ว สี่พันแปดร้อยห้าสิบห้า ล้านในปีหกสี่อ่ะปีนี้ปิดปีก็เป็น ห้าพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ล้านนะโตขึ้นไหม
โตครับ
โตไม่น้อยด้วยนะใช่ไหม
ใช่ อืม
แล้วกำไรสุทธิจากเจ็ดร้อยกว่าล้านก็เป็นเท่าไหร่แปดร้อยยี่สิบแปดล้าน
โอ้โฮ สวยหรูอะ
ใช่ไหมเออไม่พอก็กำไรต่อหุ้นก็ไม่มีปัญหาอะไรโตจากบาทสามหกเป็นบาทห้าสิบห้าโตหมด
อืม เป็นอย่างที่ควรจะเป็น
เออโตทุกอย่าง อาร์ โอ อี ก็ขึ้นด้วยเห็นไหม
อือฮึ
เออทุกอย่างขึ้นหมดเลยแต่พอดูราคาไปไงพี่อืมแล้วดูราคาพี่ดิ
ราคาก็ <laughs> ครับ <chuckles>
เออ คือคือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้ไม่ได้เกิดนี่นี่หนึ่งในตัวอย่างนะเอาดูอีกตัวดูอีกตัวนะครับอีกตัวนะครับ
อาครับ
วี จี ไอ
วี จี ไอ อ๋อ
เออพอประกาศผลดำเนินงานเป็นไงเหมือนกันเห็นไหม
โอ้โฮ ไหลเป็นน้ำตกเลย
ไรใช่ไหม
<chuckles>
รู้ลงมาเลยการผลงานกำไรพุ่งเช่นเดียวกัน วี จี ไอ เพราะเขาธุรกิจป้ายโฆษณาไง วี จี ไอ ใช่ไหม
อา กลับมาแล้วหลังจากที่ล็อกดาวน์กันไป แล้วก็ยังกลับ ยังไม่กลับมาเป็นปกติ
อืม
ใช่ครับ วี จี ไอ ที่ทำพวกป้ายโฆษณาเหมือนแพลน บี
อ่าการแผนเขาก็เป็นเป็นเครือๆแหละแผ่นบีถือกันไขว้กันไปถือกันมาแหละ
เครือๆกันน่ะ
วี จีไอนะครับ
ครับ
ทีนี้ประกาศผลดำเนินงานออกมาดีตามคาดอะนะแล้วราคาเงี้ย
อืม
เรียบร้อย รูดลงมาเลย งั้นปรากฏการณ์แบบเนี้ย มันเกิดขึ้นได้ยังไงอ่าปรากฏการณ์แบบนี้เป็นแบบนี้ครับพี่นิก
เออ ครับ
คนนี้เขาเรียกกันว่านะครับเขาเรียกปรากฏการณ์แบบนี้ว่าเป็นเอ่อพวกเอ่อ sell on fact
Sell on Fact เหรออาจารย์
เออเรียก sell on fact ก็คือ ขายหลังจากที่ปรากฏข้อเท็จจริงออกมาแล้วว่า ผลประกอบการดีอย่างที่คาดแต่ไม่ดีกว่าที่คาด
ผลประกอบการดีอย่างที่คาด
เออ
แต่ไม่ดีกว่า
ไม่ดีกว่าที่คาดดีอย่างที่คาด
อ๋อ ดีอย่างที่คาด <chuckles>
อืม เออครับคือปกติราคาหุ้นเป็นแบบนี้ ตลาดพวกโบรกเกอร์นักวิเคราะห์ต่างๆเขาจะวิเคราะห์กันแล้ว
อือฮึ
ว่าคาดว่าจะเท่าไหร่ ใช่ไหม
ครับ
เพราะเขาเขาเขาวิเคราะห์ไว้ก่อนเนี่ยหลายวันแล้วนะสี่ห้าวันเป็นบางทีเป็นสัปดาห์แล้ววิเคราะห์ไว้แล้วอ่ะ
อือฮึ ครับ
งั้นก่อนหน้านี้ก็จะมีการไล่เก็บของกันมาแล้ว
อืม
อืมนะครับมีการไล่เก็บของมาแล้วจนราคามันขึ้นไปพอประประกาศผลดำเนินงานเปรี้ยงปรากฏว่าเป็นไงก็อย่างที่คาดก็อย่างที่คาดมันก็หมดแล้วปัจจัยมันไง
เออ หมดแล้ว มันไม่มีปัจจัยอะไรบวกต่อแล้ว
เออมันก็หมดแล้วเป็นบางทีก็จะมองว่า
อืม
อาจจะอาจจะสุดแค่นี้เช่นยก วี จี ไอ ก็ก็ท่องเที่ยวกันมาก็หมดแล้วแค่นี้มั้งใช่ไหม
เออมัน มันคงไปสุดได้แค่เนี้ย ไปต่อไม่ได้แล้ว
เออก็ประมาณนี้หรือ เอส
อ๋อ
เอ็ม พี ซี ก็หมายว่า ก็ถังแก๊สก็ก็น่าจะ ก็ไม่ไม่มีปัจจัยที่มันทำให้โตไปกว่าเดิมมั้งก็เลยงั้นขายก่อนนึก
คือ แก๊สหุงต้ม หรือว่าอะไรพวกนี้ พวกครัวเรือนถังกงถังแก๊สอาจจะไม่ ไม่ได้ใช้กันเยอะแล้วก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ?
เออก็แล้วแต่ว่าเขาจะมองแต่มองว่ามันยังไม่เห็นปัจจัยอะไรที่ทำให้โตไปกว่านี้
อืม ครับ
อืมเขาก็เลยขายไปก่อนนี่เรียก
อา
sell on fact ครับ
Sell on Fact นะครับ
เออ sell on fact ขายบนข้อเท็จจริงที่ปรากฏออกมา
อืม ครับ
อ่านี่นี่นี่คู่แรกคู่แรกนะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่นิกมีอะไรจะฝากเพื่อนๆด้วยใช่ไหม
คอร์สหุ้นของเรานะครับ คอร์สหุ้น วันโอวัน นะครับ สำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานการอ่านกราฟ การเล่นหุ้น คือเป็นสำหรับผู้เริ่มต้นจริงๆ
ครับ
นะฮะตอนมกราเนี่ยเราแจกของขวัญปีใหม่กันลดแบบบ้าระห่ำไป
อ่า
มากมาย
อืม
อ่า จาก สองหมื่นสี่พัน
ครับ
เหลือ แค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะฮะ แล้วก็มีคนมาไม่ทันเยอะแยะมากมาย
อืม
จริงๆ
เขาก็เข้าใจได้บางเพิ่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 งเปิดมาเจอคลิปทีหลังไงตอนหมดเวลาไปแล้วไง
เออ <chuckles> ครับก็
<laughs> เข้าใจ
ขอกันเข้ามาเยอะนะฮะ เพราะเราเราลดไปตั้ง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า ครับ ก็เลยคุย ผมก็ ผมกับอาจารย์ก็เลยคุยกัน อ่า งั้นต่อไปสักหน่อยแล้วกัน แต่ว่าราคาเดิมเนี่ยไม่ได้แล้วนะครับ เสียใจด้วย อ่า เราโหดเหี้ยมมากครับ เราขึ้นราคามาอีก ห้าร้อย บาท
ห้าร้อยบาทนะเป็นเท่าไหร่ครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ
พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับคลิปนี้ก็แล้วก็
<chuckles>
เข้าไปเรียนกันคอร์สที่พวกเราสอนเป็นคอร์สบันทึกการสอนสดเอาไว้นะครับสอนสดทางออนไลน์กันเอาไว้ก็คือเรียนตั้งแต่เมื่อกี้ที่วิเคราะห์ว่า มี แท่งเทียนสีเขียวสีแดง big white big black ทั้งหลายพวกนี้นะครับมี
ครับ
price action เป็นยังไงพวกนี้ กราฟแท่งเทียนมีไอ้ขีดข้างบนขีดข้างล่างไส้ล่างไส้บนมันบอกอะไรปรากฏการณ์พวกนี้
อืม
มีเรียนในวันนั้น มีเรื่องของ Dow Theory เอ๊ะทำไมต้อง stop loss ตรงนี้อ่ะทำไมต้องต้อง cut ตรงนี้ทำไมต้อง run trend กันยังไง run trend ด้วย Dow Theory Dow Theory มาจากไหนเนี่ย
อืม
เอออยู่ในคอร์สนี้ครับ
ครับ
อ่าแล้วก็มีพวก chart pattern ที่น่าสนใจว่า pattern แบบนี้มันบอกว่าหุ้นจะไปไหน จะลงหรือจะขึ้น
ใช่ครับ
เออแล้วก็คัดไม้ดูประมาณสักเอ่อสิบกว่า pattern ในวันวันเดียวนั้นนะครับ
อือฮึ
แล้วก็มีพวกเวิร์กช็อปให้ฝึกจากของจริงกราฟจริงเนี่ยมาแบบนี้หุ้นจะไปไหนต่อแนะนำเพื่อนๆที่ที่ลงทะเบียนเรียนไว้ว่าพออีตอนเวิร์กช็อปนะอย่าแอบดูเฉลยก่อนล่ะ
<chuckles>
ไม่ไม่ไม่ต้องเร่งไปดูข้างหน้านะโอเคไหมเออ
อา
ทำฝึกตอบแล้วก็เฉลยไปพร้อมๆกับเพื่อนที่เรียนวันนั้นเลยว่าเฮ้ยเราตอบเป็นยังไงครับ
ครับ
อ่าแล้วก็มีเรื่องของว่าที่ไปหาหุ้นที่น่าเล่นมาจากตรงไหนอ่ะ
อืม
พวกเอ่อพวก indicator ที่
เราใช้กันเนี่ย
สำคัญที่ใช้กันบ่อยๆเออมีอะไรบ้างนะครับ
อา ในนั้นก็จะอธิบายกันค่อนข้างละเอียด
อ่าเรียนกันตั้งแต่เช้ายันเย็นวันนั้นนะครับ
ครับ
เออแล้วเพื่อนเพื่อนลงไปเรียนที่ไหนพี่ครั้งนี้
ก็สามารถ add LINE เข้ามาลงทะเบียนเรียนได้นะครับ อ่าก็สแกน
ครับ
คิว อาร์โค้ด ได้เลยที่ขึ้นไว้ให้นี้นะครับ
อืมครับ
อ่า ก็เรียนกันใน
แล้วก็
Facebook กลุ่มปิด
อ่าเรียนตอนไหนได้บ้าง
โอ้ เรียนได้ทุกเวลาเลยครับ ใครขยันอยากตื่นมาเรียนตอนตีสามตีสี่ก็ไม่มีปัญหาครับ
โอ้นะครับ <laughs> แล้วก็ใครมีข้อสงสัยก็ทิ้งไว้ในเมนต์ได้เลยครับ
อืม ใช่ครับ หรือถามมาในไลน์ได้
อ่าเราพยายามจะมาตอบให้เร็วที่สุดในคลิปถัดไปที่เห็นนะครับ
ครับ สแกนเข้ามานะครับ ราคานี้ก็ตั๋วเที่ยวเดียวเหมือนกัน ก็คือเต็ม หนึ่งร้อย ท่านแรก หรือจบสิ้นเดือนนี้ราคานี้ก็ไม่มีอีกแล้วนะครับ อันนี้ เรา พอแล้ว <chuckles> ราคานี้
นั่นนะครับอ้าวโอเคงั้นเรามาต่อกันนะครับ
อ่านะครับ ครับ
มาดูคู่ที่สองนี่คู่ที่สอง
ครับ
ผลประกอบการออกมาแย่
อือฮึ
นะออกมาแย่นะครับเออวันนี้มีข่าวมาวันนี้ข่าวมาเมื่อวานนี้พอมาเมื่อวานวันหุ้นราคานี้ก็มาเลยไหม
ครับ
คือของอะไรครับพี่นิกก็ของพี่น้อง
ของ <chuckles>
ตระกูล เอ่อเอสที
โอ๊ยตระกูลถุงมือยาง
จีที เออถุงมือยาง เอส ที จี ที กับ เอส ที เอ
อา
เอส ที จี ที ประกาศผลมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือกำไรลดลงนะครับนะครับลดลง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ จากปีหกสี่พี่นิก
อืม
นะครับกำไรลดลง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ <laughs> เกือบจะไม่เพิ่มเหรอกำไรใช่ไหม
<chuckles>
เอส ที จี ที นะครับ
ครับ
ส่วน เอส ที เอ ก็เป็นไง
โอ๊ย
กำไรก็ลดลง ห้าสิบเก้าจุดสี่ จากช่วงเดียวกันของปีก่อน
อือฮึ
เอาแล้วมาดูราคาสิประกาศผลเหมือนราคาเป็นไงอ่าดูราคานะครับ
คือ S เอส ที เอ นี่ก็เพิ่งโดนไอ้นี่ไป เอ่อ ผลกระทบจากที่อเมริกาบางรัฐเขาแบนถุงมือยางที่ทำจากยางพาราแท้
ก็โดนทั้งคู่ เออโดนทั้งคู่เพราะว่าเขาทำผลิตจากยางพาราก็บอกมีเรื่องของแพ้เพ้อลาเท็กอะไรก็ว่าไปใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้เมื่อวันอาทิตย์พอวันอาทิตย์ประกาศวันนี้เด้งเลยเนี่ยบวกมาเท่าไหร่เนี่ยมาดูเนี่ย
อือฮึ
สี่จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ครับ
เมื่อวานพอรู้ผลปั๊บวันนี้เด้งเห็นไหม <laughs> มันเด้งได้ไงพี่นิก
เออ มันเด้งได้ไงอะครับ
ผลประกอบการแย่ขนาดนี้มันเด้งได้ไงใช่ไหม
ครับ
เอาเรามาดูที่ว่าราคาเข้ามาจากไหนนะครับ
อือฮึ
เนี่ยเด้งได้ไงก็รู้นี่ราคาเข้ามาจากนี่นี่ ลงมาจากแถวโซนประมาณสี่สิบเจ็ดตอนนี้เหลือสิบเอ็ดบาทแล้วพี่นิก
ครับ
เออแล้วก็ปรากฏการณ์เด้งของเขาเนี่ย จริงๆแล้วก็เตรียมจะเด้งอยู่แล้วเมื่อออกมาแย่อย่างที่คิดไม่ได้แย่กว่าที่คิด
อือฮึ
ก็เลยเป็นไงฮะ
อา
ราคาก็เลยงั้นไม่น่าจะแย่กว่านี้อีกแล้ว
มันคงไม่ คงไม่ลงไปหนักกว่านี้แล้วแหละ
เออแล้วราคามันเซลจากสี่สิบเจ็ดบาทเหลือสิบเอ็ดบาทแล้วพี่นิกใช่ไหม
นี่น่าจะ ก็ ก็คือหมาย หมาย เหมือนกับว่า ราคาเนี้ยน่าจะสุดของมันแล้ว
เออเซลมาเยอะแล้วเอาหน้า
อือฮึ
ถูกกว่านี้ไม่มีแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ
อา
แย่กว่านี้คงไม่มีแล้วล่ะเอางั้นเราเก็บได้แล้ว
ครับ
งั้นการเก็บลักษณะของแบบนี้ก็อาจจะเป็นเก็บ คล้ายๆกับแนวคิดของวอร์เรน บัฟเฟตต์ที่เคยบอกว่า บางครั้งต้องมองหาหุ้นที่กำลังนอนอยู่บนเตียงผ่าตัดไง
อือฮึ
ดูว่าถ้ามันจะรอดก็ไปอุ้มมันลงมา มันสถานการณ์ของมันที่จะเกิดจากโควิดคลี่คลายถุงมือยางใช้น้อยลงใช่ปะ
โอ้โฮ ครับ
ราคาก็รูดลงมาจนคิดว่าก็น่าจะสะท้อนผลประกอบการไปแล้วน่าจะสะท้อนปัจจัยที่แท้จริงแล้วไง
อืม
ดังนั้นคนก็เลยเริ่มซื้อเริ่มเก็บของกลับปรากฏว่าผลประกอบการออกมาไม่ได้แย่กว่าที่คาดก็เลยเด้งขึ้น
อ๋อ นี่ก็
อ่า
ช่วงนี้ก็ เอส ที จี ที นี่ก็คนถามหาเยอะเหมือนกัน ถามมาเยอะเหมือนกัน จะกลับมาไหม
เออนะครับก็
ไม่รู้อยู่ดอยลูกไหน
<laughs>
<chuckles>
คือราคาเริ่มมีเดี๋ยวเมื่อกี้เดี๋ยวขอดูอีกทีนะดูเทคนิคก่อนก่อนด้วยเสียงก็ได้นะ
ครับ
ถ้าเอาเทคนิคก่อนนะ
ครับ
time frame week นะครับ จะเห็นนะครับ ราคาลงไม่เคลื่อนไหวใต้ อี เอ็ม เอ แต่ Divergence มาแล้วพี่นิก
อืม
เห็นไหมชัดเจนไหม
ชัดเจนครับ
นี่ มาจากตรงนี้ละ Divergence ก็มาจากโซนนี้ไปโซนนี้นะครับแล้วก็ชูขึ้นมาจุดนี้ก็คือนี่ นี่เป็น Divergence ประเภทหนึ่งนะครับสำหรับ เอส ที จี ที เพราะฉะนั้นก็ ถ้าถามว่าจะเริ่มมาหรือยังผลประกอบการนะยังไม่ได้วิเคราะห์เขานะแต่คิดว่าแย่กว่าเดิมคงไม่มากแล้ว
เรา
พี่เขาแย่จนถึงที่สุดแล้วแหละ
เราเคยดูแล้วอาจารย์ เอส ที จี ที อะ
ไปดูแล้วใช่ไหมเออนะเออก็แย่กับถึงที่สุดเพราะฉะนั้นเริ่มมี
เคยดูไปแล้วครับ
Divergence แสดงว่านักลงทุนเริ่มคิดแล้วว่าคงแย่กว่านี้ไม่มากก็เลยเริ่ม
อือฮึ
มี Divergence ปรากฏการณ์ว่าเริ่มจะออกจากกรอบการพักตัวได้นะครับตอนนี้มาจ่อ
ครับ
อี เอ็ม เอ แปดเก้า อยู่อ่าเคยขึ้นไปยืนเหนือได้วันหนึ่งนะ แล้วก็เคลื่อนที่มาใต้แล้วก็วันนี้กลับมาจ่ออีกครั้งหนึ่ง ก็มีโอกาสที่จะไปต่อได้นะครับ
อือฮึ
มาดู เอส ที เอ ครับ เอส ที เอ เอส ที เอ นะครับแม่ของเขา นี่แม่เขาหนักกว่าอีก ชัดเจนแม่เขามาเรียบร้อยแล้วพี่นิก
อื้อฮือ โอ้โฮ ขึ้น Oversold แล้ว Oversold อีก
เออ มาเรียบร้อยแล้ว volume นี่เก็บของกัน มาก่อนหน้าหน้า เอส ที จี ที มาแล้วนะ
ครับ
volume ขยับหนักมาเลยนะครับเพราะฉะนั้น
เก็บไปตั้งแต่ต้นปีอะ
เออเริ่มเก็บมาแล้วนะครับชุดนี้พักตัวลงมาก็พักแบบเป็นอ่า higher low ด้วยนะครับ
อือฮึ
ย่อเลยเป็นขาย่อเลยนี่คือชุดนี้ มีการออกจากกรอบตั้งแต่โซนนี้เลยเป็นการ breakout แล้วก็สร้าง higher low เป็นเทรนเรียบร้อยแล้วด้วยสำหรับ เอสที
อือฮึ
เอ นะครับ
ครับ
ก็ผลประกอบการออกมาแย่เช่นเดียวกันแต่วันนี้ราคาท่านฮะ บวกห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อย่างโหด
เออ เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่านี่คือปรากฏการณ์นี้เขาเรียกว่า buy on fact ครับ มันไม่แย่กว่านี้ งั้นซื้อเหอะทั้งนั้นพอแล้วทุกๆสิ้นไตรมาสจะเป็นแบบนี้ทีนี้ก็คือ ก็จะมีหุ้นที่มาแบบเนี้ยคือใครที่เอ่อประเภทว่าข่าวร้ายออกมาคาดการณ์ว่าแย่แล้วแย่อย่างที่คาดการณ์แต่ไม่ไม่ไม่แย่กว่าที่คาดการณ์นะ ราคาก็จะถูกซื้อเด้งกลับขึ้นมาครับ
อืม ครับ
อ่ามันก็จะมีชุดพวกที่ที่แย่กว่าที่คาดการณ์นั้นรู้กัน ไม่ต้องสงสัย
<chuckles>
เอ่อถ้าแย่กว่าที่คาดรู้ราคาไปไหน
<chuckles> ไม่ต้องพูดถึงนะครับ
เออ เออมีบ้างที่ผลประกอบการออกมาดีกว่าที่คาด ถ้าดีกว่าที่คาดราคาก็พุ่งต่อครับ
อา ครับ
เออรวมทั้งบางประเด็นที่มันดีใกล้เคียงที่คาด แต่ปรากฏว่ามันมีข่าวอื่นเพิ่มมาอีก
อือฮึ
ผลประกอบการผลประกอบการดีอย่างที่คาดทั้งนี้ แล้วปรากฏว่ามีข่าวอื่นมาเพิ่ม เช่น ปรากฏเขาได้ backlog หรือเขาได้งานมาเพิ่ม
อา
เออมีออเดอร์มาเพิ่มพอดีพวกนี้เอออันนี้ราคาก็ไปต่อเหมือนกันครับ
ครับ
เอองั้นสถานการณ์เวลาสิ้นไตรมาสถ้าพวกเราตามข่าวแบบนี้ก็จะเจอสถานการณ์แบบนี้ว่า
อือฮึ
เออบางทีหุ้นมันมาแปลกๆนะ
ใชๆๆ
ผ่ลประกอบการดีมึงลงทำไมผลประกอบการแย่เฮ้ยมันเด้งเว้ยเฮ้ย
<chuckles> เออ
อ่านี่คือเป็นเป็นอ่าอ่าปรากฏการณ์ที่พวก buy on fact sell on fact
อา ครับ
นะครับ
ส่วนถ้าใครอยากเห็นว่าเอ่อแย่กว่าที่คาด
แย่กว่าที่คาด ล่าสุดนี่ พี ที แอล นี่แหละ
อ๋อ ใช่ พี ที แอล ครับ
เออแย่กว่าที่คาดจำคลิปให้แล้วนะครับ
อา
เออราคาหายห่วงที่วันเดียว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ
<laughs>
<laughs> ส่วนดีกว่าที่คาดก็ไปดู อี พี จี ฮะ
อา
อ่าพุ่งพรวดเลยดีกว่าที่คาด
ครับ
อ่าในพวกพวกดีกว่าที่ดีกว่าที่คาดนะครับ
อือฮึ
สำหรับวันนี้ปรากฏการณ์ Sell on Fact Buy on Fact นะครับก็คร่าวๆสรุปให้เพื่อนๆดูกันตามนี้นะครับ
ครับ
ใครมามีความคิดเห็นยังไงสงสัยตัวไหนทิ้งไว้ในเม้นต์ได้เลยครับเดี๋ยวจะมาตอบในคลิปถัดๆไปครับ
อา คอมเมนต์กันเข้ามานะครับว่า คิดเหมือนเราหรือเปล่า
เจอหรือเจอแบบนี้ใช่ Sell on Fact ไหมเจอแบบนี้ใช่ Buy on Fact ไหม
อะ ลองส่งเข้ามา
หุ้นที่ถืออยู่โดนอะไรอยู่ตอนนี้นะครับ
ครับ
อ่านะครับ
ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับ
ก็ขอบคุณ ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะครับ
อา
อ่าฝากอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ
อา ครับ ก็
ส่วนใครที่อยากจะเลี้ยงกาแฟก็อ่าปุ่มปุ่ม Super Thanks อยู่ข้างล่างนะ
ครับ กด Super Thanks ได้นะครับ
ครับ
แล้วก็ใครที่อยากเรียนก็ อ่า สแกน คิว อาร์โค้ด หรือ add LINE เข้ามาได้เลยนะครับ
ครับ
โอเค
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ